เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ ที ดอท Garena ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช เจ็ดสามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วเจอกันนะครับ
หมายได้ยินปะ
ได้ยิน
โอเคนึกว่าไม่เงียบเงียบเลย
ยังจะดับ
โอ้ยคนนั้นจุติเก้านะฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับน้องๆนะฮะก็แหม วันนี้เรามาลง Payday กันนะครับผม <laughs> นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมกันนะฮะมันว่าเขาเป็นคนพาแหละเรียกว่าพาผมดีกว่า <laughs> ไอเราก็นะไม่เซียนเพราะฉะนั้นตามเขาไป เข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามนะฮะ เนียนมากับชาวบ้านเขาแล้ว ต้องไปให้ได้ ตามนั้น
มือใหญ่ก่อนเลยเพื่อนเอ้ย มันเขิน
เขินทำไม เดี๋ยวอันนี้โยนเข้าไปข้างในแล้วมันเก็บใต้รถได้เปล่าวะ หยิบเอาใต้รถได้เปล่าวะ
ระเบิดระเบิดอ่ะระเบิด
Get yourself ready to deal with them when the doors open.
เอ้ยมันก็มีนี่หว่า
อืมแก๊ปเกเนตมีอยู่แล้ว กระเป๋าก็เต็มแพทเซล
คือ
พร้อมครับ อืมเปิดเลเซอร์รอนะฮะตอนนี้ผมถือเป็น เค จี นะฮะซึ่งใครเรียกใน Payday ผมจำไม่ได้ว่าชื่อปืนอะไร พร้อม
อ้ว
โอ้โหเด้โอ้
อาร์ พีจี ปุ้งเลย
ยมันกูลืมใส่เกาะหรือเปล่าไม่ใช่ หายเกาะหายหมดเลยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ <laughs> บอกตรงโคตรหนักอ่ะ
คนไม่
Hang tight, hang tight. I'm searching for an escape driver right goddamn now.
โยนขึ้นไป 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 อีกใบหนึ่ง หมดยังวะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค โดนเลือดโดนยิงเลือดหายครึ่งหลอดอ่ะโอ้โห ไอแพดตอนนี้ข้างหน้าตำรวจมาเยอะวะ อุ้ยอุ้ยไม่ไหวละกลับดีกว่า ยอม เดหนักชิบหายโดน damage นี่แรงแรง
Hey, the pickup car is coming in two minutes, so you just have to fight a little more.
They're bringing in armored units.
ผมนี่ยิงโดนนะ แต่มันไกลเกินระยะกับ shotgun มาก
มีกูน่าที่ไหนมา
เนี่ยไม่ค่อย match กับระยะยิงของ shotgun ซะเลยทีเดียวนะฮะ นี่หน้างอเลย อืม อืม เอ็ดโฟเอ้ย taser โอ้โห stun ใช่ เฮ้อ อืม กระสุนหัวระเบิดเอาดิ ขึ้นมาก็เบม รถยังไม่มาอีกเหรอ อืม กระเด้ง กระเด้ง ไกลเกินไปเว้ย แน่นโล โอ้โห แน่นโลเกาะหาย หมวกหลุดเหรอ หมวกหลุดเหรอ นี่ไง แน่นโล แน่นโล ไม่อยู่หรอก <laughs>
Pickup coming in one minute. Don't let up now.
We got a shield!
Get your hands up, motherfucker!
Stay back! Shield
พูดไม่ออกนะฮะตอนนี้ บอกเลยว่าตื่นเต้น
thirty seconds, guys.
อืม มา
thirty seconds to
บูลโดเซอร์เหรอฮะ โอ้โห จริงด้วย
ไหนไหน
อยู่ข้างหน้า อ่ะ บูลโดเซอร์หมวกกระเด็น ปิ้ว ไม่โดน ตุ้ม
โรเซอร์ไอ้สัตว์
โยนเกมเลยนะ
บูลเซอร์เหรอ
ตาคนตัวกระเด็นเลย
แต่แทงมันนะ
โอ้มันจี้มากเลย อะไรจะขนาดนั้น โอ้ย โดนยิงจากข้างบน
All right, I'm here. All right, the pickup driver's here.
ขอ patching myself หน่อย โอเค แกร็บกระเป๋า
ต้องไปฟัง
Okay, now get the bags into the truck.
เฮ้ย ชิบหาย
We need at least four bags.
โอ้โห ยุ่งละ
ไม่ไม่ปล่อยไปเลยเดี๋ยวไปเก็บให้
เอ้ากำตก ไอ้เย้ย วิ่งครับ อือหือโดนยิงตอด <laughs> cover เหนื่อยเร็วจัง เอือ taser อืม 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 หนาเหรอ แน่นชุดเหรอ แน่นชุดเหรอ อืม แน่นเหรอ ไหน ammo
หาอยู่กันไหนโม
อืม จะหมด หมดแล้วเนี่ย
มีข้างหลัง
เดี๋ยวละ
You earned this breather. Now it's time to work. Bought yourself a breather. So start breathing and get it done.
กระสุนหัวระเบิดมันหมด <laughs> บรรจุได้น้อยด้วย โหลดปั๊บ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นัด ครบ เต็ม หมายแล้ว เออ เราไปไงอะ ต้องลงล่างไปใช่ไหม
ต้องมาเราวิ่งไปห้า มึงได้ขึ้นอยู่
Okay, the cops, they just stepped up their efforts. Tougher units incoming.
มันโดดไปกันยังไงเนี่ย โอ้โหกูนี่ล่วงมันใช่อะ <laughs> อ้อมก็ได้ใจเย็นอย่ายิงรัวเจ็บ โอ้โหจะได้หน้าสามตัวหน้าสามตัว ระเบิดไปดิ taser เหรอ taser เหรอนี่ไง ปิวไปดิ ไม่หลับอ่ะ taser โอ้โห วิ่งแล้วครับ
หนีหนีไปไหนวะไอ้สัตว์
<laughs> ผมนี่หนีแล้วครับ อืมโอ้โหแหลมฮะแหลมแหลม
เอ่อ เอาจีสอยลงเลย
ใช่ ผมบอกเลยผมเอา กระสุนหัวระเบิดมาเพื่อสังหารระยะไกลไปเฉพาะนะฮะเราช็อตกัน เพราะแบบนี้ยังไงก็ต้องเล่นไกลฮะ <laughs> อืมโอ้โหเดี๋ยว
ไปเร็วเร็ววิ่งวิ่ง
แน่นชุด อืมให้เราไปไหนเนี่ยโอ้โหรถแม่งอยู่นู่นเหรอ
รถมารถมา
เฮโดมาผิดทางใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว ที่ตัวนี้ไม่มีเป่าไว้นะ
งามเร็ว
มาแล้ว
ก่อนที่จะพัง
อ๋อ มาแล้วมาแล้วอยู่บนเนี้ย โอ้โหเอาซะ
รถมันพังได้นะเว้ยบอกไว้ก่อน
อ่า
ว่าไม่มาเลย
รีบวิ่งเลยเนี่ย
เออถ้ารถแม่งพังปุ๊บเมื่อไหร่สัตว์ต้องอฮออีกนาน
อ่า ก็เดวันเรียบร้อยนะฮะเคลียร์บอกแล้วเข้าเมืองตาเหลวหนึ่งแต่ตามเราไม่เป็นหรอก ตามน้ำอย่างเดียว loadout ผมก็ตามนี้นะฮะที่จัดมานะครับผม ลาเว่น shotgun นี่ชื่อ locomotive สิบสองกอสสิบสอง gauge นะ Overkill เพิ่มเลย
We need to get him secure first. All right, good. Now you need to signal the boat pickup. Floodlights in the warehouse. Look for a switch.
โยนไปไหนอะ
เข้าไปในบ้าน
โอเค
โกดังอ่ะ
รับทราบ ปึ๊บ ปึ๊บ
It'd be wise to find some cover in that warehouse.
Taser ไหนวะ
ไปหา ไป
ขออีกสองสามใบ ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยที่อยู่ข้างบน ลองดู
หมดยังหมดแล้ว Taser Taser
เยอะชิบหาย ผมเนี่ยบอกทำเรือรวยอ่ะ
ขน ขนกันมากี่ใบแล้วเมื่อกี้
แบบแบบ จังหวะโยนลงเรือนี่ต้องระวังด้วยถ้ามันครบสิบปุ๊บมันจะไปทันทีแล้วของที่เราโยนลงไปมันจะ
ก็คือโยนลงน้ำว่างั้นเถอะทิ้ง
ใช่
เฮ้ย taser
ทิ้งลงน้ำเลย
ชาร์จเลยเหรอเมื่อกี้ โอ้โหเยโดไกลเอาไว้ ขอโทษเราไม่รู้ว่าโยนขึ้นบน อืมเพิ่งเห็น เฮ้ย ขึ้นไป เอากระสุนแล้วบอกนะ โคเวอร์เหนื่อยเร็วจัง <laughs> อือหือวืดไปสอง เอาไม่ตายด้วย อย่าเหนียว อย่าเหนียว taser วิ่งประตูขวา อืม อย่าเหนียว โอ้โห เหนียว เหนียว ไอเหนียว อืม โอ้โห ไหนวะ แย่ละ
แต่ว่า
อืม เปล่า หมายถึงกระสุนหัวระเบิดระยะไกลมันไม่ค่อยแรง ไม่ตาย ไม่แรงหรือยิงไม่โดนไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นอย่างหลัง
กูอยากเจอบูลเซอร์ไงวะ
อืม เราเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
ซูมน้อย
Taser เดี๋ยวเราขอเล่นดีๆหน่อย taser เอาไม่โดน แน่นโล่ แน่นโล่ เอาหมวกปิว หมวกปิว แน่นโล่ หมวกปิว แน่นโล่เหรอ อ้าวนอน นอนไหม นอนไหม นอนแล้ว <laughs>
He's coming in at Dock nine. Get ready.
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
ชิ
อ้าว
อยู่ข้างล่างอยู่อย่าขึ้นไปขนกระเป๋าโยนมา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหรอกผมมีคนไปกดแล้ว
อ๋อโอเค ไปเลย แฟดแบง
ต่อที่กับพัง
เอาสวิงเลย เฮ้อ
The chopper will be there any minute.
อืมอืม อืมตาย ตาย แน่นแน่นโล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 ไม่ตาย แน่นโลเหรอนี่นอน
Oh, hell, that was close. Our recess is over, fellas. Let's get back in business.
เช็ค ammo แป๊บกระสุนหมดสามนัดปึ๊บ โหลด
อย่าเพิ่งยิงอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค กำลังจับตัวใช่ไหมโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
สาม
ตาย <laughs> กำลังกล่อมตั้งนานตายเบื่อ เลเซอร์ โอ้ยมันสตัดหน้าเลย ไม่ตายอืมตายยังตายยัง อืมจิ้มจิ้ม อืมเอ้าระเบิดเข้าไปเอาตายยังโอ้โหทนไหวนี่ โอ้เฮ้ยโอ้โหจะเป็นตะเต้โอ้ยมันเตะ โอ้โห โอ้ยเหนียว ไอเหนียวไอเหนียวอืมตาย มาจะเป็นเซลเลย ข้างนอกนี่กล่องอะไรไหม
จะตายเอาพี่น้องครับ
อืมเอาสักสุน
อุ้ยเลเซอร์พ่อตาย
อืมอืมกระสุนหมด
เกือบเกือบ
โอ้โหนั่นนั่นกลู อืม เดี๋ยวพวกเดียวโอ้โหเลเซอร์สตันโอ้
ของของของ
แป๊บกระสุนหมด <laughs> หมดแล้วเหรอโอ้โห
พอละผมเคลียร์แล้ว
อือหืออือหืออยู่อัดหน้ากูเลยมองไม่เห็น
ตอน
มันให้เราไปนี่หว่าเนี่ยแต่ของผมไม่หมด
ไอสัตว์กูสั่งได้แล้วเว้ย
ฮะ
นี่ตำรวจมาแล้ว ตั้งนานกว่าจะแม่งจะสั่งของ
จำเลยขอเอากระสุนลูกเบิร์ก่อน โอ้ย โหมันยิงน่าดูเลยเว้ย อุ้ยโอ้โหไหนวะไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยไอเดเทเตอร์อยู่ไหนผมไม่เห็น ไหนวะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน
ช็อตกูจากตรงไหน กูนี่งงเลยครับ โอ้โหนี่ไงอืม อืมยิงเป้ายิงเป้าโอ้ยแม่งแฟดวิ่งเลย อือหือ โอ้ยโอ้โหเทเซอร์อือหือ เดี๋ยวเด้โอ้ยเจ็บ ไปสตันกูอีกแล้ว ไหนวะ
นี่ไง
อืม อันนี้คืออะไรโปยังขึ้นไม่ได้เพราะฮอไอเรือยังไม่ได้มาขนของใช่ไหม
เปล่าตอนยิงขึ้นได้แล้วแต่เราของขึ้นอีกไง
อ๋อของหมดเอาหมดว่า
ใช่เอาหมดทุกอย่างของโลก
โลภโลภ แต่ต้องเหนียวเราก็เหนียวจริงนะฮะบูลโดเซอร์ใช่ป่าวะ
ใช่ต้องเหนียว ไหนไหน
โอ้ยไม่ใช่แนนโลแนนโลแนนโลใช่ โอ้โหแฟตตายเลย เขียนมาสนานึกว่าใช่
กูง้าง อาร์ พี จี รอเนี่ย
เอ้ากำ
เออ
เก็บเติมกระสุนแล้วไม่เข้าเฮ้ยมันเติมกระสุนแล้วไม่เข้า <laughs> ไม่บั๊กอะมันบั๊กอะ
อยู่เนี่ย
เออเติมไม่เข้า งงเลยครับ ออกไปโยนตรงนั้นไม่ได้ด้วย ว้าว
ออกได้มันต้องยิงครบสี่คนมันถึงจะไป
เออ อ๋อ อืม เดี๋ยวมาแน่นชุดแถวนี้
นี่เสร็จทีนี้ก็ ตัวเลยอ่ะตัวลงเรือ
อ่ะเข้าเรือ
ปัก กลับกลับ
หมดละเร็วจริง
ละ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้บั๊กจริงอะไรจริงนะเติมกระสุนไม่เข้า <laughs> มาไงคน เสียดายของ เพื่ออะไรอ่ะ ไม่เข้าอีกอะนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงไปทีเดียว
Your money has been sent. We will meet again as this conflict is now about obliterating the others.
อืม ห้าแสน ไป
Keep your phones on. You are exceptionally gifted.
เข้า ประสบการณ์สองหมื่นเดือนไปสอง แสนคิวอะไร
I am not disappointed.
อือหือไม่ทันแล้วเนี่ย รถเตลวนนะยี่แปดสองหมื่นแปด ห้าสิบสามอย่างนี้น่าจะห้าสิบสี่ อืม
แต่กูไม่เอา
ห้าสิบห้าครับผมตามเวล โอเคตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวเลือกการ์ดก่อน โอ้โหสี
โอ้โห
เสียใจ โอ้เสียใจมากนะ ไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะไม่ซีเรียส โอเคก็ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาจอยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวไว้ร่วมสนุกกันได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้ามันจะเป็นอะไรนะฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย